สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีนะครับสวยๆนะครับท่านผู้ชมมาแบ่งปันท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ ครับผมเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชมครับผม จัดส่งนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ ถ้าซื้อ หนึ่งถึงสาม ต้นก็ สี่สิบเก้า บาทมาเหมานะครับ ถ้าซื้อ สี่ ต้นนะครับ ก็มีการจัดส่งนะครับฟรีนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องแบงค์ด้วยนะครับ มาที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นนี้สวยมากๆนะครับ นี่ครับ น้องแบงค์ขอให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะท่านผู้ชมนะครับ นี่วันนี้หยุดยาวกันเลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ อัปสรสวรรค์นะครับ อัปสรสวรรค์ แปดสิบบาทนะครับ สวยมากๆครับต้นนี้ นี่ครับ น้องจะเป็น อ่า บอนสีเหมือนคล้ายๆชายชนนะครับท่านผู้ชม ป้ายสีแดงนะครับ นี่บอนสีเจ็ดสิบบาท แปดสิบบาทนะครับ นายทองเหม็นนะครับ นายทองเหม็นเจ็ดสิบบาทนะครับ สวยมากๆนะท่านผู้ชม ปลายจะเป็นแบบ สีแดงๆนะครับ เทพสายรุ้งนะครับ ต้นนี้นะครับ สวยมากนะท่านผู้ชม นี่ครับดู เดี๋ยวนะแบงค์โฟกัสก่อน วันนี้ราคาพิเศษนะครับ เทพสายรุ้งนะครับ ต้นนี้เอาไป หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ เทพสายรุ้งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ต่อมานะครับ ตะวันชิงภพนะครับท่านผู้ชม ตะวันชิงภพ ต้นนี้ขอห้าสิบบาทนะครับ ชมพูทวีป นะครับ ชมพูทวีป มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ใบนะครับ ใบใหม่กำลังขึ้นมานะครับท่านผู้ชมป้ายด้วยนะ ชมพูทวีปนะครับ ขอเจ็ดสิบบาทนะครับต้นนี้ ปลาบู่ทอง สี่สิบบาท ดอนเจดีนะครับ ห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม สวยมากเป็นไม้แบบทรงพุ่มนะครับนี่ สิริพรนะครับ สิริพรขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ สิริพรเจ็ดสิบบาท นะครับ เป็นบอนแผงมาจากชายชนนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ สวยมากๆนะครับ แต่น้องเนี่ยจะแดงทั้งใบนะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับ นางเรไรห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่แล้วนะ เอาไปเปลี่ยนกระถาง หกนิ้วได้เลยนะครับ นางเรไรนะครับ มาที่ถัด ถัดมาก่อนนะครับ ถัดถัดมานะครับ นารีสยามนะครับ นารีสยามสวยมากๆนะครับ ถ้าโดนแดดจะไปจะเป็นสีชมพูนะครับ ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ นารีสยาม ลูกไม้จุดนะครับต้นนี้อ่า นะครับ ลูกไม้จุดเอาไปต้นละ สี่สิบบาทนะครับ ลูกไม้จุดสี่สิบ รัตนสินนะครับ ต้นนี้น้องแบงค์ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ รัตนสิน เจ็ดสิบบาท นางเรไรนะครับ นางเรไรต้นนี้นะครับ น้องแบงค์ขออยู่ที่เท่ากันนะครับ ขอห้าสิบบาทนะครับ นางเรไร โอ้ต้นนี้สวยมากๆนะครับ ถ้าโตไปเนี่ยใบ ใบจะเป็นสีแดงสวยมากนะครับ ชื่อว่าเตือนตาเตือนใจนะครับท่านผู้ชมนะครับ เตือนตาเตือนใจนะครับ น้องแบงค์ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เตือนตาเตือนใจ ต่อไปลูกไม้ชมพูนะครับท่านผู้ชม ลูกไม้ชมพูต้นละห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ลูกไม้ชมพูแบบนี้นี่ครับ สวยมากนะ มหาเศรษฐีนะครับ นี่เจ็ดสิบบาท เมืองใหม่นะครับ เมืองใหม่ต้นนี้น้องแบงค์ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ เป็นเมืองใหม่ต้นเล็กนะครับ ครับต้นนี้นะครับ นกเล็กรัตนจักรนะครับสี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ธัญมณีนะครับ ธัญมณีนะครับนี่สวยมากๆนะครับ น้องแบงค์ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับธัญมณี ต่อไปนะครับ อ่าน้องแบงค์เสนอเลยนะครับต้นนี้สวยมากๆนะครับ แต่เป็นบอนแผงนะครับ นี่บอนแผง เขาจะแผงมาจาก อ่า ต้นสีมหาโพธิ์นะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์จะให้ดูต้นแม่นะครับ ต้นละสี่สิบบาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะครับสี่สิบบาท นี่ครับ เดี๋ยวน้องแบงค์เลือกให้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับ สี่สิบบาทสีมหาโพธิ์นะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นแม่พันธุ์เลยนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยมากๆท่านผู้ชม อันนี้น้องแบงค์ทำเป็นฟอร์มกอนะครับ ก็มีประมาณสี่ต้นนะครับ นี่เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ วางกลางแดดได้เลยครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เลี้ยงแดดได้นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมเอาไปก็เอาไว้ในร่มก่อนนะท่านผู้ชมประมาณสี่ต้นนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงราชนะครับ หลวงราชเสน่หานะครับ น้องแบงค์ให้ไปสี่สิบบาทนะครับ หลวงราช ศิลาเพชร ศิลาเพชรเอาไปเจ็ดสิบบาทนะครับ สุดปรารถนาหกสิบบาทนะท่านผู้ชมนี่ครับ สวยมากๆ อันนี้เริ่มกัด เริ่มกัดแดงแล้วนะครับ ถ้าเกิดแบบเลี้ยงแดดสวยมากท่านผู้ชม พระบางโพยภัยนะครับหกสิบบาทนะท่านผู้ชม อ่าต้นนี้นะครับบรรดาลทรัพย์นะครับท่านผู้ชมบรรดาลทรัพย์เจ็ดสิบบาท อันนี้วังทองนะครับน้องแบงค์ขอเท่ากันนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ โอ้เมืองใหม่ไซส์ตั้งแม่นะท่านผู้ชมขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้นนี้ชินบัญชรนะครับขอเจ็ดสิบบาทโอ้ต้นนี้น้องแบงค์ชอบมากนะครับ ชื่อว่ามังกรทองนะครับนี่ ชื่อเพราะมากนะท่านผู้ชมมังกรทองนะครับ ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะครับมังกรทอง บรรดาทรัพย์เจ็ดสิบบาทเท่ากันนะครับ สีบุรีรัมย์นะครับขอ ขออยู่ที่สี่สิบบาทนะ ศิลาเพชรนะครับเจ็ดสิบบาท ครับมาถึง อยอดมงกุฎของเรานะท่านผู้ชม ยอดมงกุฎนะครับเดี๋ยวน้องแมงเลือกให้นะท่านผู้ชมยอดมงกุฎน้องแมงให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ นะครับ จะมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ ถ้าไซส์เล็กเนี่ยเดี๋ยวน้องแมงลดให้นะครับในไลฟ์หรือว่าที่คุยกับน้องแมงบอกว่าชอบต้นไหนนะครับถ้าต้นเล็กหน่อยเดี๋ยวน้องแมงลดให้นะครับ วันศุกร์นะครับท่านผู้ชมวันศุกร์ขอแปดสิบบาทนะท่านผู้ชม สวยมากท่านผู้ชมดู นี่ครับ นางรักสดนะครับเก้าสิบบาท พัทยา พัทยาแปดสิบนะครับ แล้วก็ เทพอัศรานะครับขอสี่สิบบาทนะครับเทพอัศรา มาถึงถาดนี้กันบ้างนะท่านผู้ชม โหอันนี้ต้นคู่เลย โอ้กี่ต้นนี้ จะเป็น เขาจะชื่อนายจันหนวดเขี้ยวนะครับท่านผู้ชม จะมีหนึ่งสองสามสามต้นนะครับ สามต้นเอาไปเจ็ดสิบบาทนะท่านผู้ชมต้นนี้น้องแบงค์ไม่รู้ชื่อนะครับเขียวๆเนี่ย เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ มีสองใบเนาะเอาไปพิเศษเลย สี่สิบบาทนะครับ อันนี้บรรดาลทรัพย์บวกเท้าหิรันพนาศูนย์แผงนะท่านผู้ชม เอาไป โหเอาไปแปดสิบบาทนะครับ รัตนสินนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้เมืองหนองคายขอสี่สิบบาท พายจันทร์ เป็นบอนเก่านะครับนี่ครับ บอน บอนเก่า ครับต้นนี้นะครับชื่อว่าพายจันทร์นะครับแปดสิบบาทนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้นะครับทศกัณฐ์น้องเริ่มกัดสีแล้วนะท่านผู้ชมทศกัณฐ์เนี่ยเขาจะกัดสีสวยมากท่านผู้ชมทศกัณฐ์นะครับต้นนี้น้องแบงค์ขอแปดสิบบาทนะครับหลวงราชนะครับเอาไปต้นละสี่สิบบาทสาวนครชัยศรีนะครับโอ้โหต้นนี้เหมือนจะมีคู่เนาะ นี่ครับคู่เลยสาวนครชัยศรีบวก อ่าบวกกับดาวดาวเพียงดินนะครับ อ่า ดาวเพียงดินนะครับต้นนี้ กระถางนี้นะครับน้องแบงค์ขออยู่ที่หกสิบบาทนะครับ อันนี้ พญาหงส์นะสวยมากท่านผู้ชมดู จะมีหูใต้ใบนะครับขออยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ อันนี้สุรเสนนะครับขอกระถางละหกสิบบาท นางเรไรไซส์ใหญ่เลยนะไซส์ตั้งแม่นะท่านผู้ชมขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ โอเคนะครับมาที่ถาดนี้กันบ้างโอ้โหวันนี้เยอะเลยนะท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับสีเทพารักษ์นะครับเป็นบอนสีดำนะสวยมากสีเทพารักษ์ขอเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่ครับสีเทพารักษ์สวยมาก ขุมทอง ขุมทองเอาไปกระถางละ ละ แปดสิบบาทนะท่านผู้ชมขุมทองนะมีสองกระถางนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเกศจุฬามณีนะครับขออยู่ที่แปดสิบบาทนะท่านผู้ชม ใบเขาจะสวยมาก นะครับ อันนี้นางสุชาดานะครับ เจ็ดสิบบาทนะท่านผู้ชม อันนี้กุเรปันหรือว่ากุเปรันนะมันก็จำ จำสับสนตลอดเลยนะท่านผู้ชม ส่วนอันนี้จะคู่กับเจ้าสาวนะท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับน้องแบงค์ขอกระถางละร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชมเอาไปตั้งแม่ได้เลย ครับ นายทองเหม็นนะครับ อันนี้นายทองเหม็นข้างล่างเป็นอะไรเอ่ยไม่มั่นใจนะ นี่ครับ เอาไปลุ้นนะครับเอาไปกระถางละ ถังละเจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้สุโขทัยนะครับสุโขทัย นี่ครับใบยาวสวยมากนะสุโขทัยกระถางละเจ็ดสิบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้นะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้เทพสายลุงแผงนะท่านผู้ชม ขออยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หงส์รุ่นหงส์รุ่นกระถางละเก้าสิบบาทนะครับนี่ป้ายแล้วตัวนี้นะครับ โอ้ต้นนี้ เอ่อนางรากสดนะครับขอละกระถางละเก้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ สาวนครสวรรค์นะครับท่านผู้ชม สาวนครสวรรค์ ขออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมสาวนครสวรรค์นะสวยมากๆนะครับใบเปิดๆนะ มหาเศรษฐีเจ็ดสิบบาท บรรดาลทรัพย์นะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ องค์หญิงทอฝันโห ตัวนี้เอาไปราคาพิเศษนะครับ เอาไปแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ซากุระนะท่านผู้ชมซากุระห้าสิบบาทนะครับ ต้นนี้บอนเก่านะครับตับปืนใหญ่นะต้นนี้ชื่อว่าพระอิศวรปราบไตรจักรนะครับ ต้นนี้มันต้นเล็กเนาะขอแปดสิบบาทนะครับ ต้นนี้น้องแบงค์ไม่รู้ชื่อนะครับ นี่ครับแต่สวยมากๆครับเป็นบอนเก่าเป็นบอนมีชื่อนะแต่น้องแบงค์ลืมนะครับขอเจ็ดสิบบาทนะครับ มนต์สวรรค์เอาไปสี่สิบบาทนะครับ ต้นนี้ สุรเสนนะครับขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ อันนี้เทพนาคานะครับ เทพนาคาเอาไปเจ็ดสิบบาท รัตนมณีนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับต้นนี้ ท้าวหิรันสวยมากท่านผู้ชมต้นนี้นะครับ ขอ แปดสิบบาทนะครับ ก่อเกตต้นนี้นะครับนี่แต่ใบนี้จะมีตำหนินะท่านผู้ชมมีตรงปลายใบนิดๆนี่ครับ อาอาจจะหล่นนะอาจจะร่วงนะครับถ้าไปถึงนะครับ ก็มีประมาณนี้เอาไป เจ็ดสิบบาทนะครับ พรหมพิมานเจ็ดสิบบาท ต้นนี้น้องแบงค์ยังไม่ขายดีกว่า มันดูต้นเล็กๆนะท่านผู้ชม เจ้าจักรพรรดินะครับเจ็ดสิบบาทนะครับตัวนี้สวยมาก โอ้บอนสีวันศุกร์ ขอห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ สาวนครชัยศรีสี่สิบบาท มหาเศรษฐีนะครับเจ็ดสิบบาทนะท่านผู้ชม แดงสยามเจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วก็เท้าหิรันบวกทศกัณฐ์นะท่านผู้ชม ขออยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับ อ่านพเก้านะครับท่านผู้ชมนพเก้านี่ สวยมากๆนะท่านผู้ชมนกกระทะนพเก้ากระถางละเก้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าต้นนี้ใครอยากได้นะครับนพเก้าบวกกับ อาจารย์คงนะครับขอกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นนี้นะครับน้องแมงชอบมากนะครับ พญามุจรินนะครับต้นนี้ ไซส์ใหญ่สวยมากๆนะครับตัวใบใบจะชมพูหมดเลยนะสวยมากๆกระถางละ สามร้อยสี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ฐานนครชัยศรีสี่สิบบาท ต้นนี้เป็นเท้าหิรันแผงนะครับ เอาไปกระถางละสามสิบนะ มนต์สวรรค์สี่สิบบาทนะครับ อันนี้กระถางละ เจ็ดสิบบาทนะครับพรหมพิมานเนาะ เทพดารานะครับขอแปดสิบบาทนะครับ สีบุรีรัมย์นะครับ สีบุรีรัมย์ สีบุรีรัมย์เจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วก็ อ่าต้นนี้นะครับอ่าพรเจ้าสัวนะครับ พรเจ้าสัวขอ ร้อยเจ็ดสิบบาทนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ สวยมาก ต้นนี้ตับจัง น่าจะเป็นนาราธิวาสนะครับ ขอ สี่สิบบาทนะครับ หงดารุ่น หงดารุ่นเก้าสิบบาทนะนี่ครับ บางใหญ่ บางใหญ่ต้นนี้นะครับนี่ครับ บางใหญ่ขอ ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ แวว วายุรานะครับ ห้าสิบบาท ไก่อัมพันธ์ ไก่อัมพันธ์ห้าสิบนะครับ ไซส์ใหญ่แล้ว สองฟังโขงห้าสิบนะครับ แล้วก็เทพดาราแปดสิบบาทนะครับนพเก้าต้นนี้นะครับ นี่ นพเก้าต้นนี้ขออยู่ที่ โอ้โหใบใหม่สวยมาก ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนพเก้าต้นนี้นะครับ สาวนครชัยศรีสี่สิบนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ตะวันจริงพบนะครับ เอาไปต้นละห้าสิบบาทนะครับ ขุนไกรนะครับต้นนี้เจ็ดสิบบาทนะครับ นางรากสดนะครับ นี่ครับ นางรากสดต้นนี้ ราคาพิเศษเลยเอาไปห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ นี่นะครับ แล้วก็เทพดารานะครับ ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะต้นเล็กนะ โอเคนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้ช่องน้องแบงค์ด้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะครับ สวัสดีครับ